กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งหัวข้อเนาะจ้ะเนาะ เอาบ่มีหัวข้อหยังดอกเอาบอกว่าไพ่อยากบอกอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ ไพ่อยากบอกอิหยังองค์พระพิฆเนศน่ะจ้ะ ท่านอยากบอกอิหยัง อย่าเป็นคนเอาแต่ใจเลยเด้อจ้าเด้อต้องบอกจั่งซั้นหัดฟังผู้อื่นแหน่ต้องบอกจั่งซั้นเนาะจ้าเนาะ หัดฟังผู้อื่นนำบ่ซั้นเขาสิหนีนี่เดินหนีจากเจ้าไปเลยนี่ เจ้าเชื่อมั่นแต่เจ้าของอยู่หั้นล่ะบ่ค่อยฟังผู้ใดต้องบอกจั่งซั้นเนาะอาจสิอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ดีนำหั้นล่ะก็เลยบ่ฟังผู้ใดเอาแต่ใจอะจ้าบ่ค่อยมีเหตุผลน่ะนะ บ่ซั้นเขาสิเดินหนีออกหนีจากเจ้าหมดเลยเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้นอย่าเป็นคนเอาแต่ใจเด้อจ้าเด้อ เจ้าเป็นคนมีสติปัญญาที่ดีเลยล่ะต้องบอกจั่งซั้นเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยต้องบอกจั่งซั้นเลย ให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีเด้อจ้าเด้อบ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดอิหยังก็เลยต้องบอกจั่งซั้นศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนจั่งเฮ็ดน่ะจ้าต้องบอกจั่งซั้นข้อยบ่รู้ว่าเจ้าสิเฮ็ดอิหยังเนาะจ้าเนาะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้ทำสมาธินำเด้อจ้าเด้อในขณะนี้ช่วงนี้เวลานี้หากห่างหายจากการปฏิบัติอะจ้าให้นั่งสมาธินำเพื่อเชื่อมต่อองค์พระพิฆเนศเนาะจ้าเนาะเสียงภายในอะต้องบอกซั้นในจิตเจ้าน่ะ จิตวิญญาณเจ้าน่ะจ้าเพื่อเชื่อมต่อกับองค์ท่าน เห็นบ่จ้าเจ้ามีสติปัญญาที่ดีต้องบอกจั่งซั้นเลย ให้นั่งสมาธิให้ทำสมาธิ ให้ทำสมาธิมันสิช่วยเจ้าได้ สิมีสติอะจ้า สิมีสติมีปัญญา ในการใช้ชีวิตบ่ว่าสิเป็นการงานการเงินเนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย โอ้ยอันนี้ก็สิล่มจ้า เอาผู้ใดมักการอ่านไพ่ของข้อยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆให้นำเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า